เรื่องของ BTS นะคะ ว่า BTS สายไหนที่คนหาเยอะที่สุด จะเห็นว่าสัดส่วนพวกนี้เองเนี่ยทำให้เรารู้เลยว่าถ้าคนที่อยากจะซื้ออสังหาเพื่อลงทุนหรือปล่อยเช่านะคะ ก็ย่านนี้ก็ยังเป็นย่านที่คนพูดถึงเยอะที่สุด อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ดีคือเรื่องของ BTS นะคะ ว่า BTS สายไหนที่คนหาเยอะที่สุด สาม อันดับแรกยังขึ้นแท่นนะคะ ยืนหนึ่งก็คืออ่อนนุชทองหล่อเอกมัย อันนี้เรา search by location นะคะ by BTS เมื่อกี้ก่อนหน้านี้คือ by location เป็นโซนๆไป อันนี้เป็น BTS สิบ อันดับแรกนะคะ ก็อ่อนนุชทองหล่อเอกมัยนะคะ ซึ่งตอนนี้อ่อนนุชเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วอีกนะคะ ทองหล่อก็เพิ่มขึ้น ส่วนเอกมัยก็เพิ่มขึ้นนะคะ ต่อมา MRT MRT ก็ไม่เปลี่ยนเช่นเดียวกัน สาม อันดับแรกพระรามเก้า เพชรบุรี สุขุมวิทนะคะ พระรามเก้ามีการปรับขึ้น เพชรบุรีปรับขึ้นนะคะ ห้วยขวาง ห้วยขวาง โทษทีค่ะ ห้วยขวางหายไป เปลี่ยนมาเป็นสุขุมวิทเพิ่มขึ้นนะคะ ห้วยขวางจิ๊บว่าอาจจะเป็นที่ว่า MRT ห้วยขวางตอนเนี้ยต้องบอกตรงๆว่าห้วยขวางพระรามเก้าเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนจีนที่ที่อยู่เยอะนะคะ แต่ช่วงเนี้ยก็คืออาจจะไม่มี เอ่อ demand ของคนจีนเข้ามาหรือ supply เองอาจจะไม่ได้มีคอนโดใหม่ๆเข้ามา แล้วก็ช่วงพระรามเก้าเพชรบุรีเองมีอสังหาที่ เอ่อ ทั้งเช่าทั้งซื้อเนาะ ราคาไม่สูงมากนะคะ ทำให้การ search หาข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้สุขุมวิทเนี่ยมาแทนที่ห้วยขวางไปนะคะ แต่ก็มีทำเลใหม่ที่น่าสนใจที่โผล่ขึ้นมาคือ MRT ศูนย์สิริกิติ์นะคะ ที่คน search หา แต่ศูนย์สิริกิติ์เองเนาะ ก็ MRT ศูนย์สิริกิติ์จะไม่ได้มีคอนโดในย่านนั้นเลย แต่จะมีละแวกใกล้เคียงก็คือโซนพระรามสี่ที่มีคอนโดใหม่ๆเกิดขึ้น แล้วก็มีการ presale ด้วยนะคะ